สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับบริษัทเมกะกรุ๊ปจำกัดเสนอเปิดกองวิค3ต้นรักริมรัว้วเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาและเธอต้องมาแต่งงานกัน และไม่ได้แต่งแค่ครั้งเดียวถึงจะแต่งงานกันหลายรอบแต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของทั้งคู่สง,งบสุขสักทีเพราะเธอเองก็มีชายในฝันเต็นบัวส่วนเขาก็ดันมีแฟนเก่าตามมาคุม้มคิดว่าจะหนีต่กวาพ้นหรอกบกยินดีเอาดิกไมทำอย่างนี้เนีย่ยผู้หญิงอย่างเธอเรื่องราวจะแคมข้นขนาดไหน ติดตามกันได้ในละครนะครับส่วนตอนนี้ขอหันไปจับเข่านั่งคุยกับผู้จัดหนุมอย่างพี่เจษนัทพงศ์ถึงความน่าสนใจของละครเรื่องนี้กันครับความน่าสนใจของต้นรักริมรั้วคือการที่คนสองคนแต่งงานด้วยกันสามครั้งก็นี่แหละครั้งแรกแต่งงานด้วยถูกบังคับครั้งที่สองแต่งงานเพราะงานครั้งที่สาม แต่งงานกันด้วยความรักจริงๆเนี่ยความนักสนใจมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมุมมองความรักของแต่ละแบบของแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ยครับพออ่านบทประพันธ์แล้วก็บอกพี่เจตผู้จัดไปว่าพี่ต้องการคิมเบอรี่กับหมากถ้าไม่ได้สองคนนี้ไม่ทำคือคุยโปรเจกต์นี้กันนานมากแล้วค่ะแล้วก็ตอนนั้นหมากกับคิมก็ก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่องก็บอกรอไหมบอกรอ ถ้าไม่ได้สองคนนี้ไม่นึกไม่ออกจริงว่าคนอื่นจะหายทอดตัวละครกบบัวได้หรือเปล่าก่อนอื่นเรามาทําความรู้จักกับตัวละครแรกยังในกบกันดีกว่าคือพี่มีความรู้สึกว่าถ้าท่าเรื่องทะเลนแบบตัวกรสิดิตัวกบในเรื่องต้นรักปริมล้วนเนี่ยเป็นคนอื่นไม่รู้จะทําออกมาแล้วมันน่ารักแบบแบบที่หมากปริมทาหรือเปล่าหมากเขาทําได้ดีแบบไม่ไม่ได้รู้สึกว่าทาเรื่องตึงตังเกินไปแล้วก็เขาไม่ได้ลดความเป็นพระเอก ไปเลยเดี๋ยวไม่ว่าจก,กินเยอะเห็นไหมไขมันทารจะกกลขคือมัน,นิิวแล้วเนี่ย <c oughs> บทเนี่ยคือเขียนมาเหมือนว่าเหมือนว่าเอาตัวผมเนี่ยเออเพราะว่าบทเพราะว่าบทเนี่ยก็คือเราก็ถ่ายถ่ายไปแล้วก็แล้วก็เขียนบทไปด้วยใช่ไหมครับก,ก็คนเขียนบทเขาก็คงเอาผมนี่แหละเอาคําพูดของที่เป็นผมนี่แหละเขียนเป็นบทเขาหน้าที่เจ้าบ่าวเนี่ยไม่ได้ใช้ขาแต่ใช้สือครับผมคือรู้สึกว่า บทนี้เขียนมาแบบคือต้องเป็นหมากนะครับที่เวลาชอนอ่านบทในบทตอนต่อไปที่เรายังไม่ได้ถ่ายทำเนี่ยเวลาเรานึกภาพเหตุการณ์คือนึกว่านึกเลยว่าหมากจะทําท่ายังไงเพราะว่ากาดิดกบมันก็คือหมากที่ที่ดีๆนี่เองอ่ะเขาบอกว่าฉันนี่มีผียาวว่าทุกวันนี้ก็แยกไม่ออกว่ากาดิดก,กับหมากนี่คือคนไหน มาถึงบทของนลินหรือบัวในเรื่องกันบ้างครับบัวเขาจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยแล้วก็อะไรอะไรก็คืองานงานมานดับแรกเลยในชีวิตแต่เราเราไม,ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเราก็รักงานของเราแต่ว่าไม่ได้แบบทําทุกอย่างยอมเสียแต่งงานกับผู้ชายเพื่อที่จะแบบว่าอยากเลื่อนตําแหน่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะก็ต้องทำกันบ้านมากขึ้นคิมเขากลมมาตั้งแต่ไหนแล้วนะคะกลมในที่นี้หมายความว่าเขาสามารถที่จะเป็น เป็นตัวละครได้ทุกตัวที่เขาตีความแล้วตัวเราเนี่ยเวลาเข้าไปบอกเขานิดเดียวเนี่ยเขาจะทําออกมาให้ให้มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีน้ําหนักคืนนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่เลยการก็ยังไม่ได้ทำดีใจครับที่ได้เล่นกับน้องอีกอารมณ์มันจะต่างกับเรื่องที่แล้วที่เล่นคู่กับน้องคิมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบคนแกล้งกันหยอกเย้ากันมีกุ๊กกิ๊กกันบ้างมากับคิม บอกให้รดน้ำหนักตั้งแต่ฟิตติ้งนะได้ข่าวแล้วก็ขอมากว่ามากที่ขอซิกแพ็กมากหน่อยได้ไหมคือบอกล่วงหน้าประมาณแบบ3ามเดือนฟิตติ้งตอนนั้น,นคือเราได้เบรกการถ่ายละครค่อนข้างนานเหมือนกันเราสองคนก็เลยใช้ชีวิตไปหน่อยคนยเดี๋ยวขอหลอนหน้ากลมันช่วงนี้ใขนใหมวันนีะ พอวันฟิตติ้งมาแล้วมันเอ๊ะถ่ายรูปออกมาแล้วมันเอ๊ะเฮ้ยคิมไม่ได้แล้วว่ะกลัวไงโอ้คิมไปเล่นกล้างเนี่ยมาหาเฮ้ยมันเป็นมุมเสื้อเป็นอย่างนี้มันก็จะแบบว่าเออมันก็จะออกมานิดนึงเขาต้องบอกให้ลดขนาหนักเรื่อนกันะ มันก็มีเป็นช่วงๆนะช่วงนี้ผอมอักท้ายๆเริ่มอว้วนก็เลยต้องมีการฟิตติ้งรอบสองแล้วก็รอบสองมาก็โอเคโอเคก็ดีขึ้นแต่หมากเนี่ยไม่เห็นผอมเลยคือห้ามโกนหน้านะหมากอ่ะคางจะเป็นสองชั้นมีลูกๆอยู่ตรงนี้แล้วก็จะต้องคอยหามุมให้เงยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิกแพด ที่สัญญาไว้ก็ไม่ได้โปรดติดตามชมฉากเตะบอลริมหาดเราก็จะเห็นว่าใครมีซิกแพคบ้างไม่มีบ้างมากันที่อีกหนึ่งนุ่มหล่อในเรื่องอย่างคุณติ้นที่รับบทโดยนุ่มชอนครับชอนเป็นนักแ,แสดงหน้าใหม่อะค่ะไม่หน้าไม่ใหม่หรอกแต่ว่าการแสดงเขาเขาเขาไม่เคยเล่นอะไรที่แบบเป็นละครยาวๆมามากเขาก็จะค่อนข้าง เ,ออเป็นมือใหม่มากเลยสําหรับพี่นะแล้วกว่าจะจูนกันตสดแล้วก็ชอนเขาจะเป็นด้วยคาแรคเตอร์เขาด้วยอ่ะมันจะยากนิดนึงพอตอนแรกอ่านบทดมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนตีนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าผู้ชายในฝันเพอร์เฟกฉะนั้นฮอนก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องทํางานบ้านเยอะต้องคิดเยอะกว่าปกติคือพี่ก็จะบรฟเขาเยอะถ้าภาษาพี่พี่จะเรียกว่าด่า <laughs> คือพี่ก็ ก,ก็เกรงใจเขานะบอกว่ามันเบื่อเราไม่วันนี้เราว่ามันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่อขึ้นวอบ่อยมากเต้นเต้นนะครับเพราะเราไม่โดนดุเนี่ยเราก็จะไม่รู้สักทีเราผิดตรงไหนนั่นก็เป็นข้อดีที่ที่ชอนได้มามาที่คนสุดท้ายกบสบาวสุดแซ่บอย่างแตงกวาครับบทของแตงกวาก็าคือน้องดิวดิวก็ใหม่ใหม่เลยเขาจะมีความอึดอะ อึดกับทุกอย่างเลยคืออดทนต่อแรงกดดัน <im itation> ในเรื่องการบีฟเยอะมากแล้วก็แบบเวลาที่ไม่ได้ปุ๊บพี่ที่คือเขาจะไม่เขาเป็นเด็กแบบไม่มีไม่มีอารมณ์เสียไม่หงุดหงิดไม่อะไรค่ะเขาจะแบบว่าตั้งใจมากซึ่งซึ่งดิวเนี่ยก็จะค่อนข้างพัฒนาการเขาจะชัดเจนมากเขาตัวเล็กแต่เขามีพลังมากเลยนะในการเล่นเป็นตัวร้ายแต่อาจจะโดนนางเอกขขมด้ดหนึ่งด้วยไซด์ดเวลเข้าเข้าขากันอะไรอย่างเงี้ยคือจะแบบเหมือนเราเป็นยักษ์อะ แล้วแล้วเขาก็แบบแ yeah ง่ใส่เราแล้วเราก็แบบเพราะคิมเขาสูงไงแล้วบางครั้งเวลาเราซ้อมเนี่ยดูจะไม่ได้ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยก็จะแบบเท้ารองเท้าแบบส้นเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะคือกลายเป็นเด็กไปเลยแล้วยิ่งแบบบางครั้งมีพี่แอร์อยู่ด้วยก็คือพี่แอร์ดิวหมากคิมคือกลายเป็นแบบพ่อแม่ลูกๆ หรือบางครั้งที่แบบทะเลาะกับพี่แอร์เนี้ยทุกคนในกองก็จะพูดเหมือนแบบหมายเชื่อว่ากัดกันเนี่ยเหมือนเฮาเฮาเฮาเากัดกันด้วยความที่แบบตัวเล็กทั้งคู่อะรู้นะว่าคงจะยังไม่เต็มอิ่มกันถ้าอย่างนั้นช่วงหน้ากลับมาจัดให้อีกเต็มเต็มเลยครับกลับมาช่วงนี้อัดแน่นไปด้วยเบื้องหลังการถ่ายทำในฉากต่าง มาเริ่มก <g leme> ัน <French> ท <Claire> ี <é> ่ฉากสุดวัดเสียวของคิมเบอรี่กันก่อนเลยมันเหมือนเป็นสูตรเลยคือคุณบัวคุยเรื่องจะข้ามถนนไปกินอาหารกันแล้วเผอิญตอนหันมาคุยเนี่ยก็คุยแล้วก็เดินไปคุยไปเดินปุ๊บมอเตอร์ไซค์มากกลัวค่ะเพราะว่าพี่ที่เล่นเป็นสตันนะที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์คือมาแรงมาแรงมาก แล้วเราก็แบบเรากลัวด้วยค่ะเพราะเราต้องแบบไม่มองจริงๆอ่ะแต่คือด้วยสัญชาตญาณคือเราก็อมองก็เลยต้องเอาใหม่หลายรอบพี่ก็ย้ายเต้นสุดๆค่ะเต้นๆอ่ะคือที่พี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดินมปเลยเดี๋ยวเขาจะแบบบีบแต่ก่อนบีบแต่ก่อนแต่แต่บีบแต่นี่คือแบบใกล้เราแล้วอ่ะคืออีกนิดเดียวชนแล้วอ่ะเสียวมากขาสั่นเลยอ่ะค่ะ ยิ่งพอพอผ่าน้นฉากนั้นแล้วก็โดนรถชนที่พี่ชอนขับมาชนใช่ไหมคะน้องเขาอยากเล่นเองด้วยน้องบอกว่าอยากเล่นละครบูสสักครั้งพี่บุ๋มก็เลยจัดให้เลยค <c oughs> รับส่วนผมก็ผมมากลัวสุดนะ <c oughs> ผมกล,กลัวกลัวกว่าน้องเขาเพราะว่าเรา,าเป็นคนควบคุมทั้งหมดเลยช่วงแรกๆก็เบรกหลอกลอก่อนเป็นแบบเบรกปั๊บให้คิมมันกระเด้งเอฟเฟกต์ตัวเอง หลังๆเนี่ยผ้ามันไม่ได้ฉะนั้นมันต้องใกล้ที่สุดอ่ะแต่ก็เลี้ยงไปจนแบบจนวินาทีสุดที่เราสึกมันต้องเบรกก็เลยเบรกแล้วน้องก็แบบกรีดดังมากโอ้ไก่ป้ารถแบบอยู่แค่นี้ค่ะอยู่แค่นี้จริงเมื่อกี้คุณได้แล้วดีมากแอคชั่นนะเร็วมาแล้วคุณมันอยู่นู่นมันต้องรีบเหยียบมาทีสองคืบูกมาแล้วทีไม่ต้องห่วงล้มประมาณ ิบเทคได้เหมือนกันนะล้มแบบแล pues, ้วต้องล้มยังไงให้แขนข้างซ้ายของตัวเองทราทพื้นเพราะว่าแขนข้างซ้ายต้องหักในเรื่องก็เลยแบบว่าเป็นท่าอะไรเแบบอย่างเงี้ยจะต้องแบบบุนอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นสิบรอบ หลังจากที่ผ่านไปสิบเพลงคิมเป็นบ้าไปแล้วค่ะมึนเ,เรื่องนี้เรื่องอมไรนะมาต่อก,กันที่ฉากเล่นคเซิร์ฟสุดเท่ของหนุ่มชอนกันครับคือคาแรคเตอร์ของตัวตินเนี่ยเป็นผู้ชายที่เป็นที่ใฝ่ฝันของสาๆวๆดังนั้นเราก็จะต้องหากิจกรรมให้ให้ตัวตินทำแล้วก็เลือกเป็นคาเซริร์ฟมีเจ๊กบอกว่าจะมีคนสอนให้เป็นโค้ชฝรั่งจากอังกฤษก็คุยกันเขาบอกว่าลมมันไม่แรงมันไม่แรงพอที่จะเล่น เราต้องเล่นแบบแอคไปก่อนโดยการแอคก็คือช้อนเนี่ยไปเอากระดานไปวางน้ําปิ่มๆแต่ก็ดึงคเซิร์ฟเนี้ยครับ <c oughs> แต่ว่าจริงๆนะพี่แอคเล่นเนี่ยยากกว่าเล่นจริงเพราะว่าเหมือนเราทํามันเก่งมาก <c oughs> แต่จริงๆคือข้างล่างมีแบบพวกตากลงตอกๆๆ้อง <c oughs> ช่วยดึงเชือกช้อนบิดหน่อยเอากระเซ็นน้ําสบัดหน้านิดนึงเหมือน <c oughs> ผมคิดว่าผมโฆษณายาสระผมแต่จริงๆนะครับน้ําน้ําเค็มเนี่ยมันเข้าปากไปหลายรอบผมก็ก็บอะไรเงี้ย เข็มใช่เอาหมดแรงลงนาทีห <c oughs> อบพี่เพราะเหมือนแบบเหมือนเรายกเวทตลอดเวลาแบบไม่ไหวแล้วละทรายมันก็ดูดเราไปเรื่อยๆคือจริงๆว่าในในละครผมเชื่อว่าดูดีแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมันควรจะเก็บเป็นเบื้องหลังฉากต่อไปนี้ขอบอกเลยว่าหมากเจองานหนักเข้าเต็มๆฉากที่ต้องอุ้มแล้คะ ก็เป็นฉากที่พ like, hmm. so ี่บ i mean. so ิวอะค่ะเขาแอบถ่ายเราเพราะว่าเราอะโกหกว่าเราท้องก็เลยแบบกบแกล้งกันอะไรประมาณนี้แล้วก็อุ้มโหไม่รู้ว่าโดนแกล้งหรือว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ในเรื่องจะมีหรือเปล่าไม่รู้เลยกล้องตั้งบนระเบียงแล้วให้ผมไปยืนอยู่ริมชายหาดแล้วก็ให้แบกคิมแล้วก็ให้เล่นแบกแบกไปแบกมาคัดพี่ขอกทีพี่ขอกทีได้พี่แล้ว่าเล่นอุ้มไปอุ้มไป ครับเมเมบังบังบังก็เอาทีเอาใหม่ให้สามเรงอัพครับอื๊บอื๊บอันนี้เริ่มฮึบไม่ไหวแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณสี่ห้าเทกครับก็คิดดูแล้วกันโอ๊ยเหนื่อยแต่คัดแรกนะไม่หนักใช่ไหมคิมไม่หนักใช่ไหมนไม่นานันไม่หนักหนูไม่หนักค่ะ เ <นะ S 2> ออเจ็บหลังคือนางผิดนางไม่ควรอุ้มหนูแบบนั้นอุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้มอย่างนี้ถึงคิีมจะตัวใหญ่แต่ผมก็แข็งแรงต่อกันด้วยฉากแข่งเกมกุ๊กกิ๊กน่ารักของเรื่องนี้กันบ้างครับผมว่าฉากนี้น่ารักเพราะว่ามันมีแอปเปิลเอาแอปเปิลมาวางบนหัวแล้วก็เอาหัวชนกันห้ามให้แอปเปิลหล่นนะับแล้วก็ไปใสป่ขวดอีกฟางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ๆๆจริงๆสําสำหรับซีนนั้นเนี่ยดิว่าหมากับคิมเขาค่อนข้างเล่นกันง่ายแต่ดิวกับชอนเนี่ยยากเพราะชอนสูงแล้วดิวเตรียมาใกล้ใกล้กันนะจ๊ะระวังตกนะจ้าก็ไน่้แต่ก็ถอดไปขอยางไม่ให้ฟังพอพอกล้องเนี่ยตัดรับที่คนอื่นที่หมาก็รู้แล้วก็กัดแอปเปิลแล้วก็จะหันมาที่เราก็เห็นมันก็อยากกินแอปเปิลก็เลยกัดแล้วก็พอถ่ายซีนก็เอาไปร้างดีแล้วก็แปะ แต่สุดท้ายแอปเปิลลูกนั้นมันมีอยู่ตรงของดิวกับชอนไงเอ๊ะชอนทาไมไมันอยู่ที่เราล่ะแล้วผมก็มองตอนที่ผมยิดขึ้นมาแล้วมันต้องคอนตินิวครับนี่มันมีรอยแท้ป่าแล้วแท้แบบไม่ได้แท้แบบสุภาพอะแท้แบบฟันหน้าไปหมดนะครับแต่ก็ต้องเล่นให้จบแล้วต้องแหมะตรงนั้นคือเราเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะเราเล่นมาแล้วเราจะไปหันรอยฟันให้คนดูไม่ได้เราก็ต้องเสียสะโโละโหโรแมนติกมาก <c oughs> จะขาดฉากนี้ไปไม่ได้เลยกับฉากงานแต่งงานของกบและบัวฉากแต่งงานของบัวกบครั้งที่สองฉากนี้พี่ชอบมากสวยงามแต่งทุกอย่างตั้งแต่หน้าง,งานมาสวยแล้วแบบนักแสดงจะเยอะแล้วทุกคนได้แต่งตัวสวยเราก็จะชอบแล้วก็จะมีการเต้นรำก็จริงๆนลินนะคะคืออยากอยากได้เพลงแบบโรแมนติกในงานอะไรเงี้ย แต่กบอะเป็นคนที่แบบเฮฮาไม่ชอบเครียดอะไรประมาณนี้ไม่ชอบอะไรที่เป็นทางการก็เลยไปเปลี่ยนเพลงไปเปลี่ยนเป็นสามชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นแบบบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เจสก็ได้ให้ผมไปศึกษามาว่าถ้าท่าแบบวันแบนเนเขาเต้นยังไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้ตามตามคลิปนั่นเลยครับเป๊ะมากเกินด้วยเกินด้วยงั้ยเราก็แบบตอนแรกคือแบบ อะไรเนี่ย<ค><ณ>กบอะไรอย่เงี้ยอายเขาตอนหลังเซิร์งใหญ่เลยไปดูนะคะพวกที่บอกว่าไอายอ,ไอะคะ่ะเต็มเหนียวเลยในซีนเนี้ยดดูอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอหลอนลราสาวได้สบตาต้องรี กับเบื้องหลังของแต่ละฉากกันไปแล้วช่วงหน้ากลับมาเต็มอิ่มกับเบื้องหลังของแต่ละคนยามอยู่ในกองกันบ้างครับกลับมาช่วงนี้ผู้กกำกับอย่างพี่บุ๋มก็นั่งรอเตรียมเมาส์และเผานักแสดงในเรื่องแล้วครับนักแสดงเรื่องนี้เหรอคะช่างพูดทุกคนนะคะกับเมาส์กันตั้งแต่ในในในห้องแต่งตัวลากออกมาจนถึงแบบหน้าเซตเน่ยแล้วเวลาลซ้อมทุกคนก็จะแบบแล้วก็จะไป ถ่ายรูปคือทำทุกสิ่งทุกอย่างกีมากีมาคอยมาทุบบทยาเก่าจนบางทีต้องแบบว่าเอาบทไล่ฟาดทีละคนน่ะทำงานก่อนคุยกันอยู่ได้เใช่ชอบชอบแล้วคนที่แบบว่าชวนทุกคนคุยแล้วก็เล่นตลอดกีมากีหมานี่ตลอดเวลาไปที่เดิมต้องแบบคอยแบบทุบมันอะมันมันทะลึ่งตึงๆเว้ยตลอดเวลา จริงๆแล้วเออบทเนี้ยหมดเหมาะกับมันจริงๆตอนแรกพี่ก็ไม่นึกคือหมากลินเนี่ยผมผมคิดว่ามันทั้งข้อดีและข้อเสียที่เราเราเริ่มสนิทกันเขาเริ่มแบบคุยกับเล่นแกล้งคุยกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งเราไปถ่ายที่โรงแรมผมก็ต้องขึ้นฟต์ไปถ่ายว่าชันอะซาคิมก็อยู่อีกมุมหนึ่งผมเนี่ยอยู่ใกล้หมากเพราะเราไม่รู้ว่าหมากจะมีคนกันเองทันใดนั้นมีเสียงปื๊ดว่าหันมาหาต้นเสียงให้เจอก่อนโอ้พี่แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ กลิ่นแบบอับชื้นน่ะกลิ่นแบบหญ้าเขียวมอสเพิ่งเริ่มขึ้นกลิ่นแบบขยะเปียกไม่รู้เนี่ยมันหยาดมันยังไงคือมันเลวร้ายมากไงแล้วเราต้องทนอยู่แล้วกลิ่นจนถึงชั้นก้างแล้วหนูก็ไม่สบายอยู่อ่ะจมูกแบบเอ้ยยังได้กลิ่นอะพี่สอนชอบแบบกลิ่นน้ำลายะผมอะเต็มๆแบบคือผมก็เก็บอาการเรายังไม่สนิทกันมากก็แบบ โหถอนอมมาลินเป็นบุญมากเลย <_ t une> ก็เลยเรียกว่าหมักกันเองฉะนั้นถ้าจบาละครเรื่องนี้ไปอาจจะเบิกประกันแล้วก็ไปไปดูเรื่องพงจมูกเพราะรู้สึกว่าแบบจมูกของผมมาก <_ at> ดิวจะเป็นแบบเป็นสาวที่ชายหนุ่มแบบชอบแกล้งถึงจะหลายเช้แต่ก็หม่อได้หลอกแรกว่าไงนะว่าถึงจะหลาย ถึงจะลายเทปเหมือนที LIKE ่ดิวเล่นแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีดิวก็ชอบหันมาแบบฟองผมซึ่งผมก็ทําอะไรไม่ได้อ่ะเขารุ่นใหญ่อะเรามาทีหลังเราก็ได้แต่พยักหน้าแบบสู้ๆนะอะไรเงี้ยผ่านไปให้ได้ชอนจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะช่วยดิวได้แต่ชอนก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่คือดิวก็ไม่รู้ว่าดิวจะพึ่งใครแล้วไงเพราะชอนน่าจะดูเป็นสุภาพบุรุษมากที่สุดชอนเขาก็จะแบบพี่แกล้งเขาเลยจบ แค่นี้ชอนช่วยแค่นี้จริงๆนีม่มคนน่ารักนะคือผมจะคิมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจากเรื่องกินคิมหิวคิมอยากกินปลาหมึกคิมอยากกินขนมหนูจะกินปลาหมึกให้ได้วันนี้เชียคือหนูก็โอเคถ้าหนูมีปลาหมึกอยากได้เมือนสดๆหนูจะกินปลาหมึก มอก็ขกินบมือกไปถ่ายดูสิคิมบะมือใหน <c oughs> หนูได้กินบมือไหถขายกินตลอดเวลาเดินเดินอย่างเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวซ้อมกล้องนะคะคิมหายไปละอ้าหายไปไหนอ่ะเดินกลับมาอีกทีกินอะไรอ่ะหิว <c oughs> ด้วยการกินที่สะสมมาส่งผลงให้ช่วงสัปดาห์สุดท้ายในการถ่ายทำทำให้คิมเป็นโรคท้องร่วงถ่ายเบาถ่ายหนักผอมลงอย่างรวดเร็ว เราบอกเฮ้ยคิมท้องร่วงเราก็มีปัญหาเรื่องทอ้อง mm hmm. ก็เลยแนะนำการจ่ายายาให้เขา mm hmm. เขาก็ทําตามที่เราบอกอย่างอย่างเคเ่ครัดแต่ภาพตัดมาอีทีหนึ่งคือคิมไปกินบะหมี่หนึ่งรสจรูกใส่ไส้กอรอกรสแซบกินน้ำลมแล้วก็ท้องร่วงอีกเช่นเคยแล้ว mm hmm. ว่าเราคงห้ามเลยน้องไม่ได้ละน้องเข้ามาสายนี้ท้องเสียประมาณ5วัน เราก็เริ่มหมดสภาพขึ้นเรื่อยๆรืทุกคนก็เลยแบบแก้ว่าคิมอะกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้กินอะไรที่อ้วนนะคิมน่าจะได้พีซันเตอร์พวกบุฟเฟ่อาหารอีตาหนึ่งขอวันน่ะเหมาะกับน้องมากเห็นไหมอะพี่ชอนเนี่ยพี่คุณดีมากเลยนะพี่ชอนอย่ามาพี่ชอนไม่โกรธพี่ชอนไม่โกรธไม่ได้ค่ะหนูไม่เคยโกรธใครออกสื่อกลับมาจับคู่กันทั้งที มีเราที่คู่จิ้นยังมากคิ้มจะไม่แกล้งกันในกองโอ้ยเลิกเลิกไม่ไหวก็ลงเลยนะฉันเป็นน้องชายได้ไงติดจากในละครนั่นแหละ ใช่แล้วมันแล้วด้วย <mat semester> เราสนิทกันมากก็เลยทําให้แบบเออรู้สึกว่ากแกล้งแล้วมันสนุกอ่ะก <said no> <through> ็เขาบอกให้ตีก็ไม่ตีเอง เขาจะแกล้งน้องบ่อยอยู่แล้วอะแต่คือคิมเขาก็รับมือกับหมากได้นะเฮ้ยนอนแล้วนอนแล้วเหนี่แหละอยม่โอลยก็พยายามที่จะแกล้งเขาอะพยายามตลอดแต่หนูรู้ว่ามันไม่แรงพอ ถ้าใครแนะนำวิธีการแก้งอะไรแบบแรงๆเลยอย่างเงี้ยบอกหนูได้นะคะทาง k i m มี่อันเดอร์สกอร์คิมเบอรี่อินสตาแกรค่ะฝากละครเรื่องต้นรักริมรัวด้วยนะครับจัดว่าน่าจะได้แง่คิดมุมมองอะไรจากจากจากเรื่องนี้พอสมควรเราตั้งใจทำให้ให้เห็นมุมมองของความรักก็ดูละครเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกคนยิ้มแล้วก็มีความสุขจากต้นรักริมรัวค่ะจริงๆถือว่าเป็นเรื่องได้ที่ดิวเล่นแบบเต็มๆมากแล้วก็ทุกคนแบบ เหนื่อยกันมากๆกับเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนแบบเต็มที่มากค่ะผมเชื่อว่าเรื่องนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ชอนเล่าบรรยากาศให้ฟังก็ไม่มีอะไรเลยที่ที่ไม่อินกับมันนะครับจิ้นแน่นอนนะคะก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กแน่นอนคะยังไงก็เป็นคิมหมากฝากละกันนะคะต้อนรักนิรันผมเชี่ยว่าคุ้มกับการรอคอยดีว่าตด้นยี่ี้ I'm <laughs>